ขยี้ตาให้พังไปเลยค่ะ กอล์ฟ พิชญะกับผมสีใหม่ บอกได้เลยนะคะว่าใจกล้ามากเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มฮอตในตอนนี้เลยละค่ะสำหรับลุงก๊อฟหรือว่ากอล์ฟ พิชญะ ทิติไพศาลกุลที่พี่ชายสุดหล่อของนักแสดงหนุ่มไมค์พิรัชต์นั่นเอง ก่อนหน้านี้โลกโซเชียลได้มีการพูดถึงคุณลุงก๊อฟกันมากๆ กับประเด็นข่าวของน้องแม็กเวลหลานชายสุดที่รักค่ะและแน่นอนนะคะว่าสำหรับหนุ่มก๊อฟนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อวงการแฟชั่นค่ะ เพราะว่าทางเสื้อผ้าหน้าผมที่เราเห็นหนุ่มคนนี้เขาจะจัดเต็มตลอดเลย ล่าสุดอินสตาแกรมของหนุ่มก๊อฟนั้นโพสต์ภาพตัวเองค่ะ มาในลุคย้อมผมใหม่สีเขียว แน่นอนละค่ะผมสีนี้มันไม่ใช่ใครที่จะสามารถทำได้นะคะน้อยคนที่ทำแล้วจะรอดค่ะ แต่บอกได้เลยจ้ะว่าลุงก๊อฟของเราเนี่ยผ่านฉลุยเลยละค่ะ จะหล่อขนาดไหนมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ